สวัสดีครับ สวัสดีคุณอาทั้งสองนะครับ ขออนุญาตทราบชื่อและนามสกุลสักนิดนึงครับผม
อืมกิติพงษ์หานเจริญครับ
ครับ ชื่อเล่นครับ
ดู
พี่พี่ดู
ดู
แล้วแล้วคุณลุงล่ะครับ
ยุทธปลื้มถนอม
อ๋อ ชื่อเล่นคุณลุงล่ะครับ
ชื่อเล่นไม่ไม่ไม่มีชื่อยุทธ
ไม่มีนะแล้วปกติเขาเรียกคุณลุงว่าอะไรครับ
ยุทธ
เขาเรียกเขาลุงเขาเรียก
อ๋อ ลุงยุทธกับพี่ดูนะครับผมลุงยุทธกับพี่ดูนะครับ
เรียกลุงลุงยุทธ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากนะฮะมี เอฟ ซี สายสุพนองไล่ขิงมาหาเราที่ร้านครับ พี่พี่ เอฟ ซี ครับผมนะฮะ พี่ยุทธกับ คุณน้า ติดตามเราช่องไหน
ติดตามเรื่องของ
ใน
ดู
YouTube
Facebook YouTube
เฟซบุ๊กบ้างดู
อ๋อใน Facebook แล้วคือนึกยังไงครับถึงมาที่ร้านเราวันนี้
หา เขาตั้งใจจะมา
พอดีว่าง
ว่างครับ
คือได้ว่าพอดีแล้วก็
ว่างว่างครับ พี่ยุทธอย่าไปดูว่างครับ มาที่ร้านนะติดใจพุทธคุณเราแรงพุทธคุณเราแรงนะครับผมของของของเรานี่คือเน้นมาตรฐานเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ
ตั้งใจจะมานานแล้วแต่ว่า ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานดิบงานสำเร็จรูปนะครับ งานดิบ
ตัดออกฝากระโปรงหน้าตัดออก
ดีใจมากเลยเจอเอฟซี สายสุพรรณอง
อืม
โอ
แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณสองแสนแปดหมื่นกว่าบาท
้
ทรัพย์ศิริ Online บริการจัดส่งทั่วไทยมีเครื่องให้เลือกมากมายงานขับรถเข็นหรือสายสะพาย เลือกได้ที่ทรัพย์ศิริ Online ทุกตัวมีประกันพร้อมอะไหล่ซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มยิ่งมั่นใจ ลุงก็บอกต่อร้านชาย เลือกช็อปที่ทรัพย์ศิริ Online ทรัพย์ศิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์ศิริ Online